Wisdom Lady.
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะต้อน
สวัสดีค่ะ
ะ
รับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Wisdom Lady ค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ
Wisdom Lady ค่ะ
วันนี้สดใสกันสักหน่อยเพราะว่าเข้าสู่วันเด็ก
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ใช่
ตายละเราก็
แอปเด็ก
ห่างหายจากวัยเด็กมานานแล้วนะ
เด็กไหม นานโอ้ของพี่นี่นานมาก
แต่โอกาสนี้ขอทำตัวแอปเด็กด้วย จะมีใครว่าอะไรเราไหมนี่
อย่างเราเราน่าจะพาเด็กไปเที่ยวนะคะ <laughs> เรา
อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> นี่ไงช่วงแรกเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงานวันเด็ก
ควรจะพาเด็กไปเที่ยวได้แล้ว อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทุกสถานที่เลยนะคะ จัดกิจกรรมการไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการ สถาบันการศึกษา ห้างสรรพสินค้าโอ๊ตไปกันไม่หวาดไม่ไหว
ค่ะ
แต่ว่าเอาเป็นว่าสนใจกิจกรรมวันเด็กแบบไหน หลายๆคนสมัยเราเด็กๆเนี่ยเราต้องท่องคำขวัญวันเด็ก
อา
ต้องท่องให้ได้
ค่ะ
เปลี่ยนทุกปี
ทุกคน
ก็เป็น
ค่ะ
ปีนี้
ไปตามยุคสมัย
ถูกต้องจำได้ไหม
จำไม่ได้อะเพราะว่าเลยวัยเด็กมานานแล้ว
จำไม่ได้ เราอาจจะจำไม่ได้แต่น้องๆเชื่อว่าต้องท่องได้แน่นอนสำหรับคำขวัญวันเด็กปีนี้จากนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็คำขวัญก็คือกตัญญูรู้หน้าที่เป็นเด็กดีมีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านี่คือคำขวัญวันเด็กของปีวันเด็กปีนี้นะคะปี 2557 นั่นเองทีนี้
ค่ะ
รู้คำขวัญแล้วแน่นอนเด็กๆตอนเด็กๆเราอยากไปไหนกันไหมรู้สึกว่าวันเด็กเป็นวันของเรา
สวนสนุกอะ
สมัยก่อนนี่แดนเนรมิต
ใช
ยัง่ไงก็ต้องไปปราสาท
เดี๋ยวนี้
แล้วสวน
เจ้าหญิง
ไม่มี
ที่ชอบ
นิทรา
แล้วแดนเนรมิต
คือเนี่ยแหละค่ะปราสาทอะชอบไปดูเจ้าหญิงนิทรามาก
ค่ะเจ้าหญิงนิทรา
หรือไม่พี่ก็อยากไปสวนสยาม
ใช่
อ๋อ
ไปว่ายน้ำเหรอคะทะเลกรุงเทพ
ไปว่ายน้ำไปเล่นน้ำนะแต่ว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แต่บรรดาสวนสนุกนะที่เขาจัดกิจกรรมนะคะหลายๆ
ค่ะ
ค่ะ
คนก็ทราบดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองคือสถานที่ราชการทำเนียบรัฐบาลปีนี้ไม่แน่ใจว่าจะเปิดให้เข้าไปนั่งได้หรือเปล่านะเพราะว่ามีเหตุการณ์ทางการเมืองเกิดขึ้นนะคะแต่หลายจุดนะคะเขามีการจัดงานกันแล้วก็แต่ละที่ก็มีกิจกรรมแตกต่างกันออกไปแล้วแต่ความชอบเด็กผู้ชายบางทีก็นู่นกองทัพอากาศ
ค่ะ อยากจะไปนั่งรถถังอะไรแบบ
ค่ะ
อะไรอย่างนั้นไปดูเครื่องบินนะ
นี้อืม
ค่ะ
คะไปดูยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ทหารเขาใช้กันนะคะ สำหรับปีนี้ที่รวบรวมมาฝากเนี่ยเยอะมากเลยนะคะทีมงานเอามาสัก10กว่าที่
ค่ะ
ลองเลือกดูนะคะว่าสนใจที่ไหนบ้างที่แรก สภากาชาดไทย
อืม
ไปบริจาค
นี่
ทำไมล่ะ
เลือดเหรอคะ
คือเลือกสภากาชาดไทยเขาบอกว่าที่สภากาชาดไทยเนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสภากาชาด
อา
ค่ะ
ปีนิทรรศการคือที่เรารวบรวมมาต้องบอกว่าออกโซนที่แบบเป็นความรู้นิดนึง
นิทรรศการ ค่ะ
ค่ะ
นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็คือไม่ได้พาไปเที่ยวเล่นอย่างเดียวอาจจะพาไปทานข้าวนะตอนเย็นๆแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตอนกลางวันเนี่ยพาไปที่สภากาชาดไทย
ค่ะ
แล้วก็ถือโอกาสสอนลูกไปด้วยเลยละกัน
ก็ได้ ใช่นะคะก็จะได้รู้จักบทบาทของสภากาชาดไทยนะคะตั้งแต่
อืม
8:30 นถึงบ่าย 3:30 นนะคะอันนี้ก็ไปเยี่ยมชมกันได้
ค่ะ
2 หออัครศิลปินกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
ค่ะ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทย
ความเป็นไทยนะคะคือจริงๆแล้วนะคิดว่าเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมนะมันถือว่าเป็นมรดกของชาติด้วยมันจำเป็นเหมือนกันที่เราต้องปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กๆ
อะไรแบบนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนกับเรื่องของรสนิยมอะค่ะถ้าเราปลูกฝังให้เขารักความเป็นไทยชอบ
ค่ะ
ค่ะ
ดูนาฏศิลป์ไทยนะฟังดนตรีไทยแบบเนี้ยเขาก็จะโตขึ้นมาโดยซึมซับแล้วรู้สึกว่าภาคภูมิใจจังเลยที่เรามีวัฒนธรรมอะไรดีๆแบบนี้ดังนั้นก็จำเป็นต้องสอนแล้วก็ปลูกฝังแต่
อืม ค่ะ
ใช่นะคะที่หออัครศิลปินเนี่ยเขาบอกว่าชวนเด็กมาทำดีตามวิถีวัฒนธรรมไทยชวนพี่ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มาท่องแดนศิลปะวัฒนธรรม
เด็กเลย อืม
ไดโนเสาร์ท่องแดนศิลปะ
เขาก็มีกิมมิกไงคือไม่ใช่แบบมา
อ่า
ค่ะ
วัฒนธรรมแล้วก็ให้รู้สึกน่าเบื่อ
อ
ค่ะ
ก็จะมีอะไรที่ดึงดูดเด็กๆใช่นะคะใครสนใจที่หออัครศิลปินไปได้เลยนะคะ9โมงถึงบ่าย3โมง
า ตื่นเต้นขึ้นค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะหมดเร็วกว่าสภากาชาดไทยนะคะส่วนที่ที่3 TK Park
อุ๊ยชอบสนุก
เซ็นทรัลเวิลด์
สนใจไหม
สนใจ อา
TK Park อุทยานการเรียนรู้ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพก็อยู่
ค่ะ
ค่ะ
ใจกลางเมืองเลย
เสร็จแล้วคุณพ่อคุณแม่ขอช็อปปิงต่อได้ด้วย
ช้อปปิ้งต่อ
เอาลูกไปทิ้งไว้ใน TK Park คุณแม่ช้อป
รู้ได้ไง
เออแต่ที่นี่ชอบนะเขาจะมีกิจกรรมเยอะเช่นมีกิจกรรมเล่านิทานให้
ปิ้ง
ถูกต้อง
เด็กๆฟัง แล้วก็จะมีสื่อต่างๆที่เรียกว่าเป็นสื่อ
ค่ะ
สื่อผสมใช่ค่ะนะ
มัลติมีเดียอะไรแบบเนี้ยนะคะน่าสนใจ
ก็สำหรับกิจกรรมวันเด็กปีนี้นะคะเขาบอกว่าตื่นตาตื่นใจไปกับเหล่าสัตว์แฟนตาซีจากเทพนิยาย
อุ๊ย
แล้วก็
อืม
ชอบ
วรรณคดีนี่ชุดแนทนี่ไปได้เลยนะ
เออเป็นเรื่องอะไรดีอะคะ <laughs>
ซินเดอเรลล่าสโน
เจ้าหญิง
Cinderella
ไวท์อะไรอย่างนี้
อะไรก็ได้ที่เป็นเจ้าหญิง
เออฟังแล้วอยากจะไปบ้างจังเลยทันไหมเนี่ยหรือว่าอายุเกินไปหลายสิบปีแล้ว
นะถ้าเกิดใครสนใจนะคะก็ไปได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะงานมี
ค่ะ
10 โมง
ค่ะ
ถึง 5 โมงเย็นอันนี้สายหน่อยแล้วก็เลิกเย็นหน่อยนะคะที่
ค่ะ
TK Park 4 อุทยานไม่ใช่อุทยาน <laughs> ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาท้องฟ้าจำลอง
อ
อ่า
อันนี้ชอบ
ืม
เอกมัย
ไปกับโรงเรียนจัด
ค่ะ
ค่ะทัศนศึกษาอะไรแบบนั้น
พาไป ถูกต้องแต่ว่าวันเด็กเนี่ยเขาก็มีการจัดกิจกรรมด้วยที่ท้องฟ้าจำลองนะคะก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของดวงดาวดาราศาสตร์ต่างๆนะคะ
ดาราศาสตร์ ค่ะ
วันเด็กปีนี้เขาก็จะมีธีมหนูน้อย100ความคิดนะคะใครที่สนใจก็ไปกันได้เลยนะคะ
ค่ะ
สถานที่ที่ 5 อันนี้ไปมหาวิทยาลัยบ้างสถาบันการศึกษาเขาก็มีการจัดงานวันเด็กด้วยนะคะพาไปที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแต่ว่าต้องไปนู่นวิทยาเขตองครักษ์
นครนายก
ไปไกลหน่อยใช่
ค่ะ
ติดกับนครนายก
นะคะที่นครนายกนะคะที่นั่นก็จะมีกิจกรรมทางด้านวิชาการ ชมสาธิตงานหัตถกรรมซุ้มเครื่องเล่นของเด็กๆเขาบอกจัดเต็มพื้นที่ ของที่นั่นเลยนะคะแล้วก็พบกับกิจกรรมน้องๆหนูๆมากมายมีการแสดงลิเกนาฏศิลป์
อืม
อื
ดนตรี
ค่ะ
จัดใหญ่เหมือนกันนะ
มค่ะ แหมฟังดูนะมันไม่ใช่แค่ว่าให้เด็กๆไปเที่ยวอย่างเดียวนะ
ค่ะ
คุณตาคุณยายก็พาหลานๆไปเที่ยวได้นะอาจ
อ่า
ก็ได้ชมเองด้วย
จะสนุกชอบทั้งคู่ด้วย
ถูกต้องนะคะก็ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ 8 โมงถึงบ่าย 2 นะคะไปที่อาคารกีฬา 1 นะคะของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ
ค่ะ
ที่ต่อไปศูนย์นิทรรศการและการประชุมนานาชาติไบเทคบางนามีอะไร
ก็จัดงานใช่ไหมคะ
ใช่ไบเทคบางนากับงานที่มีชื่อว่า MOL Let's Play นะคะซึ่ง 10-12 มกราคมนะคะที่ไบเทคบางนาก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย Central Plaza ปิ่นเกล้านะคะก็มีฉลองวันเกิดล่วงหน้า
อืม
100 ปีให้กับ โดรามี่โดราเอมี่โดราเอมอน
โดเรมี่
โดเรมี่
น้องสาวของโดราเอมอนใช่ไหม
ใช่จริงๆชื่องานเนี่ยโดราเอมอน Japanese Festival นะก็แสดงว่าฉลองวันเกิดให้กับโดเรมอนนั่นแหละ
ค่ะ
อื
นะพี่เข้าใจอย่างนั้นนะคะ
มค่ะ
9-12 มกราคมนะคะอันนี้ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าใครที่สนใจก็แวะไปกันได้เซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะก็มีจัดกิจกรรมด้วยที่ลานโปรโมชั่นชั้น
ค่ะ
1 นะคะศูนย์การค้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์กรุงเทพนี่ก็จัดด้วยเช่นเดียวกันแฟชั่นไอแลนด์
ค่ะ
อยู่แถวๆรามอินทราอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ก็จัดด้วยนะคะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะก็จัดด้วยเช่นเดียวกัน 9 โมงถึง 17 นาฬิกาก็คือ 5 โมงเย็นนั่นเองนะคะ Paradise Park อยู่แถวศรีนครินทร์
ค่ะ
ค่ะ
นะก็มีการจัดกิจกรรมด้วยนะคะมีบรรยากาศการ์ตูน Character Carnival นะคะก็จะมีการรวบรวมแบบมหกรรมความสนุกครั้งยิ่งใหญ่ให้น้องๆหนูๆได้ถ่ายรูปนะคะ
แหมมี carnival นี่คือมีเดินขบวน
ค่ะ
ใช่ใช่
พาเหรดอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
นะน้องๆก็น่าจะชอบนะคะแล้วก็สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3เราเห็นช่อง
ค่ะ
3เขาจัดทุกปี
ค่ะ
ก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆไปลองทดสอบอ่านข่าวใช่ไหม
อืม
อืม
พบกับดาราผู้ประกาศ
โตขึ้นมาเนี่ยจะได้เป็นแบบพี่อ๋อย
ค่ะ
เออ
คืออ่านข่าวเอาไม่แน่นะเพราะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีเด็กๆเนี่ยนะคะถ้าเขาได้ลองทำอะไรหรือว่าได้เห็นตัวอย่างคนที่เขาอยากจะเป็น
ค่ะ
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 ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยบางทีมันเป็นแรงผลักดัน
อืม
ทำให้เขาเนี่ยอยากโตขึ้นมาเป็นอาชีพนั้นๆแล้วก็เรียกว่ามีแนวทางที่ตัวเองแบบมุ่งมั่น
ใช่ ค่ะ
อืม
ใฝ่ฝันใฝ่ประมาณนั้นนั่นเอง
ใช่ก็นอกจากกิจกรรมเกี่ยวกับข่าวแล้วเขาก็เป็นศูนย์รวมละครอยู่แล้วแน่นอน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะศิลปินดารามากมายก็จะมาพบกับน้องๆแล้วก็ท่านผู้ปกครองทั้งหลายนะคะอ่ะปิดท้ายอีกที่หนึ่งสยามพาร์คซิตี้สวนสยามที่พี่ชอบไปตอนเด็กๆวันนี้ก็ยังมีการจัดงานอยู่อย่างต่อเนื่อง
อยากไป
ค่ะ
โอ้ก็คงจะหลายสิบปีมากแล้วนะคะก็เป็นเขาเรียกอะไรทะเลกรุงเทพนะคะวันเด็กปีนี้เขาบอกว่ามีกิจกรรมวันเด็กเปล่งแสง
<laughs> อืม
ชายชาย
ใช่ใช่
คืออะไรอะ
เปล่งแสงชายเด็ก
เด็กเปล่งแสง
อ๋
เปล่งแสง
อืม
อ
นะเป็นมหัศจรรย์แห่งความสนุกไม่รู้ลืมนะคะก็มีการแต่งตัวคอสเพลย์ด้วย
สวนสยามนี่ให้คุณพ่อคุณแม่ได้แบบไปรำลึกถึงวัยเด็กของคุณพ่อคุณแม่
แหมชอบตรงนี้แหละ
ใช
ด้วยเป็น
ตา
่
สถานที่
ยยาวนานขนาดนั้น
ที่ที่หนึ่งที่แม้แต่เราเองเนี่ยก็จำได้เนอะว่ามันมีใช่โตขึ้นมาพร้อมๆกันกับ
โตขึ้นมา
จำได้ว่าเล่น
สวนสยามแดนเนรมิต
เล่นสไลเดอร์ครั้งแรกเนี่ยที่สวนสยาม
อืมที่นี่ ค่ะ
ค่ะ
เออ
ฟังแล้วอยากจะไปที่ไหนบ้างคะ
จริงๆเราก็อยากไปทุกที่แหละแต่ว่าสงสัยจะเลือกไปท้องฟ้าจำลองเพราะหนึ่ง
โอ๊ย
เออ
อย่างที่บอกมันเป็นเรื่องของ memory ใน
ค่ะ
อาจริงๆแล้วต้อง
วัยเด็ก
อืม
บอกเลยนะว่าอย่างท้องฟ้าจำลองเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เด็กๆที่ควรจะไปนะกระทั่งวัยหนุ่มสาวไปเนี่ยขอบอกเลยว่าโรแมนติกดี
ค่ะ ไปนอนดู
เคยมี
อ๋อ
ดาวใช่ไหม
หนังรักเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นหนังฝรั่งเนี่ยแหละ
<chuckles>
ค่ะ
เอาภาพบอกว่าตอนที่พระเอกนางเอกเนี่ยเหมือนกับว่าจะมาจีบกันแทนที่จะไปจีบกันตามทะเลอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็มานอนดูท้องฟ้าจำลองด้วยกัน
อานับดู
มันก็โรแมนติกดี
อ๋อ
ดาว
เหมือนกันนะอะ
ประมาณนั้น
เออ
ฉะนั้นถือว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าไปเที่ยวนะไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่แล้วก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้ดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนนัทอยากไป TK Park
เออ
เพราะชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วชอบฟังนิทานด้วย
อืม ค่ะนะคะ
ยังอยากไปสวนสยามอยู่ปะคะ
ส่วนไปได้อีกค่ะไปได้อีกไปได้อีกเรื่อยๆ
ไปได้อีกยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่
เตรียมชุดว่ายน้ำไปด้วยนะคะ
เดี๋ยวช่วยน้ำไปด้วยแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าแต่ละปีเนี่ยเราสมัยเด็กเราเป็นกันหรือเปล่าไม่รู้คุณพ่อคุณแม่จะต้องเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทร
ห้อยติดตัวไว้
ใส่กระเป๋าไว้
ค่
อา
เขาบอกว่าเด็กจะหายคือ
ะ
อืมๆๆๆ
ไม่ใช่หายไปไหนแล้วนะคะบางทีเนี่ยเด็กเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะดูกันไม่ทั่วถึงอาจจะพลัดหลงกันเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ ระมัดระวังกันดีๆเรื่องนี้
บอกลูกๆหน่อยถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะคะคุณพ่อชื่ออะไรคุณแม่ชื่ออะไรเขียนเบอร์โทรไว้เผื่อว่าเดินกันไปคนเยอะหลงนะคะก็จะได้หากันเจอ
ค่ะ ค่ะ ก็ยังใช้วิธีนี้ได้อยู่ถึงแม้ว่าเด็กๆหลายๆคนจะมีเครื่องมือสื่อสารแล้วก็ตามนะคะ
ใช่ เออ นะคะก็เอาไว้ใครสนใจที่ไหนก็ไปที่นั่นได้เลย
ค่ะ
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 ค่ะเอาละค่ะช่วงหน้าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่
อย่าง
คอนแทคเลนส์
วัยรุ่นเขาสนใจบ้าง
<chuckles> คอนแท็กเลนส์
อันนี้พูดเรื่องของเด็กๆไปแล้วอันนี้พูดเรื่องของวัยรุ่นกัน
<laughs> เด็ก
วัยรุ่นวัยรุ่นแล้วก็ผู้ที่สวมคอนแทคเลนส์นะคะว่าวิธีการใช้คอนแทคเลนส์แล้วก็ประเภทของคอนแทคเลนส์เนี่ยมีอะไรบ้างจริงๆ
บ้าง
ๆค่ะ
เราจำเป็นจะต้องรู้เพราะว่ามันสัมผัสกับอวัยวะบอบบางที่สุดของร่างกายช่วงหน้าค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ
Wisdom Lady.